กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิม มากนวล อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จะคุยกับท่านผู้ฟังผู้ชม เกี่ยวกับภาษาและวรรณคดีไทย เรื่องแรกที่จะพูดถึงก็คือเกี่ยวกับนิราศพัทลุง ซึ่งกระผมได้รับเชิญจากสำนักวัฒนธรรมแห่งชาติ ให้แต่งนิราศพัทลุง หนึ่งในนิราศเมืองไทย 76 จังหวัด ข้าพเจ้าได้รับเชิญให้แต่งนิราศพัทลุง จึงขอนำเสนอท่าน ณ บัดนี้ นิราศพัทลุง จำเรียงคำจำพรากจากเมืองหลวง ทุกข์เพราะจากพรากรักแสนหนักทรวง จำจากดวงหทัยน้ำใจงาม โดยรถด่วนกระบวนใต้บัตเตอร์เวิร์ธ สู่บ้านเกิดพัทลุงรุ่งสยาม เมืองคนดีคนด้นจนลือนาม นิคมคามศิลปินดังหนังโนรา เพียงข้ามคืนตื่นนอนตอนฟ้าสาง เห็นรางๆเขาอกทะลุเมื่ออุสา รถชะลอพอเทียบชานชาลา พสุธารุ่งเรืองเมืองมารดร